การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ในกรณีที่ตัวส่วนเป็น 10 100 และ 1,000 นะคะ ทีนี้เราจะมีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ ตัวอย่างเช่น กรณีที่เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 นะคะ เราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เศษ2ส่วน10เวลาเขียนนะคะ เราก็เขียน 2 รอไว้ก่อน ทศนิยม 1 ตำแหน่งเราก็นับจากข้างหลังไปข้างหน้า 1 ตำแหน่ง ใส่จุดหน้าเลข 2 แล้วก็ใส่ 0 ค่ะ เศษ2ส่วน10 ถ้าเราเขียนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้ 0.2 ค่ะ ต่อมาเศษ5ส่วน10 ค่ะ ก็ใช้วิธีการเดียวกับเศษ2ส่วน10 นะคะ โดยเราจะเขียน 5 รอไว้ก่อนค่ะ ตัวส่วนเป็น 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง นับจากข้างหลังไปข้างหน้า 1 ตำแหน่งนะคะ ใส่จุดหน้าเลข 5 แล้วก็เติม 0 ค่ะ เพราะฉะนั้นเศษ5ส่วน10 เราจะเขียนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ 0.5 ค่ะ ต่อมาเศษ18ส่วน10 ตัวส่วนเป็น 10 เขียนทศนิยมเป็น 1 ตำแหน่งเช่นกันค่ะ เราก็เขียน 18 รอไว้ก่อนนะคะ ตัวส่วนเป็น 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง นับจากหลังไปหน้า 1 ตำแหน่งค่ะ ต่อมาเศษ145ส่วน10 นะคะ ส่วนเป็น 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งเช่นกันค่ะ เราก็เขียน 145 รอไว้ค่ะ ทีนี้จะทำให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราก็นับจากหลังขึ้นหน้าไป 1 ตำแหน่งค่ะ 145ส่วน10 จะได้ทศนิยมคือ 14.5 ค่ะ ต่อมาในกรณีที่ตัวส่วนเป็น 100 นะคะ ถ้าตัวส่วนเป็น 100 เราจะเขียนเศษส่วนนั้นให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ ข้อนี้เศษ3ส่วน100 นะคะ เราก็เขียน 3 รอไว้ก่อน ให้เรานับจากข้างหลังไปข้างหน้า 2 ตำแหน่งนะคะ แต่ในที่นี้เรามีเลข 3 ตัวเดียว ซึ่งเราก็จะนับได้แค่ 1 ตำแหน่ง ให้เราเติม 0 ไปข้างหน้าเลข 3 ค่ะ เราก็จะได้ 2 ตำแหน่งแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่จุด เราก็ใส่ 0 แบบนี้ค่ะ เศษ3ส่วน100 เขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งได้คือ 0.03 นะคะ ต่อมาเศษ19ส่วน100 เราก็เขียน 19 รอไว้ก่อนแบบนี้นะคะ และเราก็นับทศนิยมจากข้างหลังไปข้างหน้า 2 ตำแหน่งนะคะ 1 2 ใส่จุดหน้าเลข 1 ค่ะ แล้วเราก็เติม 0 นะคะ เศษ19ส่วน100 เขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งได้คือ 0.19 ค่ะ ต่อมาเศษ 179 ส่วน 100 นะคะ เราก็เขียน 179 รอไว้ค่ะ ตัวส่วนเป็น 100 แสดงว่าเราต้องทำให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ นับจากข้างหลังขึ้นข้างหน้าไป 2 ตำแหน่งนะคะ 1 2 ใส่จุดหน้าเลข 7 ค่ะ เศษ 179 ส่วน 100 นะคะ เขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งได้คือ 1.79 ค่ะ ต่อมาเศษ 2,561 ส่วน 100 นะคะ ส่วน 100 เราจะทำให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ให้เรานับจากหลังขึ้นหน้าไป 2 ตำแหน่งนะคะ 1 2 ใส่จุดหน้าเลข 6 ค่ะ เพราะฉะนั้นเศษ 2,561 ส่วน 100 ทำเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งจะได้ 25.61 ค่ะ ต่อมาในกรณีที่ตัวส่วนเป็น 1,000 ตัวส่วนเป็น 1,000 เราจะทำทศนิยมให้เป็น 3 ตำแหน่งค่ะ ในกรณีนี้นะคะ มีเลข 1 มาให้แค่ตัวเดียว มันไม่ครบ 3 ตำแหน่งนะคะ ให้เราเติม 0 ไปข้างหน้าเลข 1 อีก 2 ตัวค่ะ เพื่อที่จะได้ครบ 3 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ใส่จุดหน้าเลข 0 ตัวหน้าสุดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทศนิยมของข้อนี้คือ 0.001 ค่ะ ต่อมาเศษ 29 ส่วน 1,000 นะคะ เราก็เขียน 29 รอไว้ก่อนนะคะ แต่เนื่องจากทศนิยมเนี่ยเราไม่ถึง 3 ตำแหน่ง เราต้องทำให้ครบ 3 ตำแหน่งโดยการเติมเลข 0 ข้างหน้าเลข 2 ค่ะ แล้วก็ใส่จุดหน้าเลข 0 แล้วก็เติม 0 นะคะ เศษ 29 ส่วน 1,000 ทำเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ 0.029 ค่ะ ต่อมาเศษ 319 ส่วน 1,000 นะคะ ตัวส่วนเป็น 1,000 ทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ ให้เราเขียนเลข 319 รอไว้ก่อนค่ะ นับทศนิยมขึ้นหน้าไป 3 ตำแหน่งนะคะ 1 2 3 ใส่จุดหน้าเลข 3 ค่ะ แล้วก็ใส่ 0 เราก็จะได้ 0.319 ค่ะ ต่อมาเศษ 1,452 ส่วน 1,000 นะคะ เราก็เขียน 1,452 รอไว้ก่อนค่ะ ตัวส่วนเป็น 1,000 แสดงว่าต้องทำให้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง นับจากหลังขึ้นหน้าไป 3 ตำแหน่งค่ะ ใส่จุดหน้าเลข 4 ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมในกรณีที่ตัวส่วนเป็น 10 เป็นร้อยและเป็นพันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ